เบิ่งนอครับพี่น้องพูดล่ะ โอ้ยนอใหญ่นออวบคักครับ พูดล่ะครับ
ปีประสันหมู่บ้านนอคางามแฮง
อืม เออ นี่แหละครับ ขี่งัวขี่ควายถ้ามีก็มาเปอะมาใส่รถเด้อครับพี่น้อง ถ้าค่าเฮาอายุได้ซ้ำนี่แหละครับสิบเอ็ดเดือนสิเข้าหาปีแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับความงามของข่าเกษตรแดงใหญ่ นี่แหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้สนใจอยากได้พันธุ์ข่างามๆพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพี่น้องโทรเข้ามาครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพี่น้อง โทรมาสอบถามเบิ่งสก่อนครับ โทรเข้ามา สอบถามแม่นพ่อใหญ่ประภาสบ่นั่นแหมผู้บอกแวะเวียอยู่ในคลิปนั่นวางสิครับพี่น้องศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าด้วยครับเด้อพี่น้องครับ พามาเบิ่งพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับเกษตรแดงใหญ่ครับใกล้สิถึงขวบปีแล้วนะครับพี่น้องได้สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนกว่าๆครับ นี่แหละครับความสูงกับสองเมตร สองเมตรกว่า ได้แล้วครับสองเมตรกว่าแล้วครับนี่แล้วก็ความสูง ครับลำใหญ่นออวบนอใหญ่ครับพี่น้อง การบำรุงรักษาก็ว่ายากครับที่แรกมันก็ที่จังผมบรรยายมาดูๆแหละครับพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลยครับ ค่ะมันก็สิเฮาก็สิเฮ็ดลำไรแน่ตั้งแต่ช่วงอายุ หนึ่งเดือนฮอดสามเดือน หนึ่งเดือนก็บ่แม่นหยังดอกครับเฮาก็ ถ้าปลูกหน้าฝนเฮาก็ระมัดระวังอย่าให้น้ำมันขัง ครับถ้าปลูกหน้า แล้ง เดือนคือจังเดือนมีนาเมษานี่ครับเฮาก็ บ่ได้เมื่อยแน่ปลูกแล้วก็คือให้น้ำให้ในแล้วก็ถ้ามีขี้งัวขี้ควายก็มาใส่ครับ เบิ่งนอดูครับพี่น้องพุ่นล่ะ งามคักงามแน่ สวนนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยกอเด้อครับพี่น้องสองร้อยกองามๆเสมอกันไปหมดครับพี่น้อง ค่านี่ก็สิบ่มีปัญหาเรื่องอ่า เกี่ยวแก่กับ เชื้อราปานใดหรอกครับเพราะว่าคันเฮาบ่เอาขี้ไก่ฟาร์มมาใส่มันก็บ่เป็นหยังครับเชื้อราบ่มี แล้วเป็นมดเป็นแมงจังซี่ก็บ่มีนะครับเด้อ หนอนก่อก็สิมีแน่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีหรอกครับ บ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จ้อยครับคันมีก็ได้ ถึงว่ามีก็เบิ่งบ่ยากครับตรวจตาเบิ่งเอาว่ามันเบิ่งตามลำลำในลำของเฮา ลำคานั่นแหละครับมันสิจ่อลำ ตัดทิ่มรถแหละครับเนี่ยมันง่ายตัดทิ่มก็เอาไปทิ่มไปไกลๆ ก็พยายามเบิ่งดูๆเอาครับ มันมีเฮาก็ตัดทิ่มการกำจัดก็คือตัดทิ่มไปเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งเอานอครับพี่น้องวันนี้บุ้ยกำลังแข่งกันมากครับ พูดละครับขี้งัวขี้ควายเฮาก็ใส่รอบๆกองสิแหละครับพี่น้อง ใส่รอบๆแบบนี้เลย บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมายครับพี่น้อง นะครับ ข่านี่ถ้าใบสดใบงามแบบนี้บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเด้อครับเด้อบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีอ่าบ่ต้องใส่เลยเฮาสิเน้นเรื่องอ่านี่แหละครับปุ๋ยก็คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ครับนี่ครับ มีขี้งัว มีควายกับขี้ควาย ถ้ามีแกบก็ยิ่งดีนะครับเด้อถ้าใส่ขี้งัวขี้ควายก็หมายถึงว่าอิหยังครับพี่น้องหมายถึงว่าให้หน่อมันแตก แตกดีแล้วก็หน่อก็สิอวบสิใหญ่ครับพี่น้องหน่อสิอวบสิใหญ่คือจังพี่น้องเห็นจังซี่ครับนี่ครับใหญ่ครับ พูดแล้วครับ กำลังแทงหน่อกันมา อันนี้ก็ยังน้อยยังอ่อนอยู่ครับถ้าได้สักสองใบสามใบนี่ครับเขาจังเอา ครับ ข่าเอ่อนอข่านี่มัน กันเฮาสับนอกับเบิ่งบ่ยากครับต้องสังเกตเบิ่งใบเอาครับสองใบสามใบก็สับเลยสองใบ ใบเดียวนี่ก็ยังอยากอ่อนอยากน้อยอยู่ครับ อ่อนอยากน้อยอยู่ สวนอยู่นี่ก็สิประมาณจักสองร้อยกอได้ครับ สองร้อยกอได้ ครับ เป็นหยังคือแปลนดีแท้บัดนี้พี่น้อง บอกบ่ยากแล้วก็เฮ็ดบ่ยากจักเม็ดครับพี่น้องเฮ็ดเทีเดียวก็คือนี่แหละครับเอาฟางมากบเด้อครับเด้อ สาเหตุที่เปลี่ยนบ่ได้บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่เสียมถากเสียมถางหยังเด้อครับพี่น้องเฮาก็กบเอาฟางมากบเลย กบทั้งแปลงเลยนะครับกบไปหมด หม่องใดเป็นดินเป็นหยังอยู่ในแปลงข้าวเฮานี่ครับกบไปหมด วางไว้วางไว้กบไว้ ก็กบหนาแน่ก็ดีครับพี่น้อง มันก็สิคุ้มหญ้าได้โดยอัตโนมัติเลยครับบัดนี้แท้คันเฮามีแก่พร้อมจังซี่ครับแห้งแล้วเลยล่ะครับหญ้าบัดนี้บ่มีมาใกล้ครับ บ่มีความสามารถสิขึ้นมาได้ล่ะครับ ข่านี่บ่ได้ใส่ยาเด้ครับพี่น้องบ่ได้ใส่ยาหยังยาหยังก็แล้วแต่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่ามดฆ่าแมงบ่ได้ใส่เด้ครับพี่น้องปลอดสารพิษ พันเปอร์เซ็นต์ ครับ พูดถึงว่าข่านี่ครับ บ่คือบักพริกเด้ครับบ่คือผักอย่างอื่น ผักอย่างอื่นก็อาจสิมีอยู่ครับแต่ว่าสำหรับข่านี่ บ่ได้ใส่ยาแม้แต่หยดเดียวครับพี่น้องปลอดภัย ครับ ก็สิมีแน่แต่อ่าเป็นสารเคมีก็คือโดนๆสามเดือนสี่เดือนถ้าสมมติว่าข่าเฮามีปัญหาสมมติว่าข่าเฮามีใบเหลืองเหลืองแน่ข่าเฮาบ่งามหรือว่าใส่ง่ายเฮาสังเกตเบิ่งเอาผู้เฮาปลูกเฮาสิรู้จักเนาะครับพี่น้อง เฮาก็มีปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหยังก็แล้วแต่พี่น้องสนัดแต่ว่าทางที่ดีก็คือคันมันบ่งามหลายเฮาก็เอายูเรียผสมกับสูตรสิบห้าผสมกันแล้วก็เอามาใส่เลยครับใส่กับบ่แม่นว่าสิใส่หลายดอกครับบ่แม่นว่าสิใส่โพโพลงไปนี่ครับเอาหยอดอ้อยๆบ่ใส่ไปว่าแบบง่ายๆคืออ้อยเอาปุ๋ยอ้อยครับมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมาง่ายๆครับ อ่าสำคัญอีหลีก็คือน้ำครับพี่น้องอย่าให้มันขาด น้ำนั่นครับ น้ำหนาแล้งอย่าให้ขาดเด็ดขาดครับ ถ้าน้ำหนาฝนก็อย่าให้มันขังแค่นั้นแหละครับพี่น้องอย่าให้ขัง ถ้าหนาหนาแล้งแบบนี้เนี่ยแบบเดือนมีนาจังซี่ครับเดือนมีนาเมษาอ่าจังซี่ครับถ้าถ้ามันแห้งหลายมันก็บ่ดีครับพูดถึงว่าคันมันตายมันก็บ่ตายหรอกครับพี่น้องเพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อให้เฮาเด้อครับมันสิบ่แตกหน่อดี อ่าถ้ามันขาดน้ำหลายก็ได้ครับให้มันชุ่มมันชื้นอยู่ตลอดอ่าให้มันมีน้ำอยู่ตลอดคือจังอันนี้แหละครับใส่น้ำค้างไว้เลย ใส่น้ำเทียเดียวนี่ครับแค่พางๆอยู่นี่ครับอ่าเวลานั้นมันก็บกของมันเองมันก็สิซุ่มได้โดนได้เป็นอาทิตย์พุ่นเด้ครับนี่อ่าแบบนี้ครับ นี่เพิ่งจะใส่น้ำนี่ครับ เอาละครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่ากับโทรเข้ามากับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งครับพี่น้องโทรเข้ามาได้ครับ สอบถามเบิ่งสะก่อน พันธุ์ข่าเกษตรอย่างไร ก็คือ บรรจุใส่กล่องด้วยครับพี่น้องบรรจุใส่กล่องส่งให้ทั่วประเทศครับ อยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ใน ราชอาณาจักรไทยนี่ครับส่งให้ได้หมดทุกจังหวัดทุกเขตครับพี่น้อง พัสดุส่งไป ได้ทั่วหมดครับพี่น้องมีเก็บปลายทางเด้อมีเก็บปลายทางพร้อมครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามากับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งครับนี่คือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ สิเน้นกินนอเด้อครับเด้อบ่เน้นกินหัวคือจังข่าเหลืองข่าโคม บ่คือข่าอย่างอื่นบ่แม่นข่าใส่ต้มใส่แกงอันนี้ข่าเป็นอ่า กินกับป่นกับแจ่วสิ อ่าสิเป็นผักนะครับ ข่าซุมนี้ครับรสชาติก็สิบ่เผ็ด อ่าบ่เฟียนบ่เผ็ดบ่หืนรสชาติก็สิออกหวานๆจักหน่อยครับพี่น้องอ่ามันก็มีกลิ่นข่าหวานกับหวานแบบข่านั่นแหละครับบ่แม่นหวานคือน้ำตาลน้ำอ้อยเด้ครับ อ่านี่คือข่าเกษตรอย่างไงมันสิบ่มีเยื่อข้างในเด้ครับพี่น้องข่าอันนี้ครับความพิเศษ เพิ่นสิปอกลำกินนอนั่นแหละครับลำก็ได้ครับอ่าลำมันก็สิยาวเต็มที่ก็คือหนึ่งเมตรพุ่นล่ะครับถ้าได้สองใบสามใบคือจังนี่นอนี่ครับนี่ผมสิให้เบิ่ง นี่ครับ ประมาณแปดสิบเซนเด้อครับนี่นี่ครับ นี่ก็เอิ้นนออยู่เด้ครับนี่ครับยังเป็นนออยู่เพราะท่านได้เป็นลำครับ เฮาก็คือจังสีมันก็เป็น นอแต่ว่าให้มันโป่งใบซะก่อนครับจังซี่ ให้มีใบซะก่อน มีใบจัก สองใบก็พอดีครับพี่น้อง ครับถ้าใบเดียวจังซี่ก็อ่อนโพดจังซี่ครับแบบนี้ครับ ถ้าใบเวียบไปแบบนี้ครับ มันก็อ่อนโพดให้มันอีกจักสองมือซะก่อนมันสิได้สามใบครับ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่ถ้าเฮารักษาบำรุงรักษาดีๆมันก็แป๊บเดียวครับมันสิยาวยืดขึ้นมาทันทีแหละครับข่านี่บ่ได้รอโดนเลยครับพอมันแตกหน่อขึ้นมาแล้วมันก็โป่งใบยาวซัดลงๆขึ้นมาเลยครับ เออนี่แหละครับความเจริญเติบโตหรือว่าปลูกง่ายเด้อครับพี่น้องบ่มีศัตรูอิหยังกันเฮาปลูกไปแล้วก็รอถ้าให้มันใหญ่แค่นั้นแหละครับ บ่ได้ประคบประหงมอิหยังยากบ่คือบักพริกบักพายบ่คือปลูกอย่างอื่นดอกครับพี่น้องเออบ่ได้สิ้นเปลืองต้นทุนทั้งสี่ก็บ่แพง อ่าปุ๋ยจังซี่เฮาก็บ่ได้ใส่หลายเด้อครับพี่น้องอ่ามีกะแหน่กะตะขี้งัวขี้ควาย หาซื้อเอามาใส่คันเฮาบ่มีจังซี่ครับอ่า รายได้ตัวเดือนนี่ก็บ่แม่นน้อยบาทเด้อครับคันเฮาปลูกจักสองร้อยกอจังซี่ครับ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งถ้าเฮาสับฮอดเวลาสับแล้ว ก็สิได้อยู่ครับบ่ต่ำก็หกเจ็ดหนอ หกเจ็ดหนอถ้าราคาส่งอยู่หน้าสวนจังสิเพิ่นซื้อขายกันจังซี่ก็หนอละหนอละบาทนะครับพี่น้องส่งแม่ค้าจังซี่ครับ แต่ว่าคันไปขายตามท้องตลาดเฮาปอกล่ำปอกอันนั้นแล้วก็สิราคาเพิ่มไปอีกอยู่แล้วครับยี่สิบบาทก็ได้จัก ประมาณจัก สิบกว่าหนอสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละครับเพิ่นขายซื้อขายกันครับ นะครับ ปลูกง่ายเด้อครับเด้อปลูกง่ายสภาพดินหยังก็ปลูกได้หมด ว่าสิเป็นดินเหนียว ดินท่าม ขี้หินแห่มื้อนี่ครับดินขี้หินแห่ดินลูกรังนะครับพี่น้อง ทั้งนอใหญ่นองาม นออวบ ดินทรายล้วนยิ่งดีครับอันนี้คือดินทรายล้วนเด้อครับพี่น้อง นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับ โทรกันเข้ามาได้ครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพี่น้อง สอบถาม ถามเบิ่งสก่อนก็ได้ครับพี่น้อง ว่าส่งจังใด เฮ็ดแบบใดแยกเป็นหลุมแยกเป็นหลุมเอ่อปลูกให้ละเด้อครับสามสิบหลุมก็ได้เป็นหลุมปลูกสามสิบหลุมต่อหนึ่งกล่องครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามา จะได้พันธุ์ข่างามๆไปปลูกเนาะ คลิปนี้ก็ คือสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังแค่นี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุก อ่า ไลค์ทุกแชร์แหละครับพี่น้อง